บัตรเชิญประดิษฐ์ขึ้นจากงานศิลปะกระดาษตัดเป็นรูปต้นไม้คล้ายต้นคริสต์มาสด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งมีลายพระหัตถ์ภาษาอังกฤษและภาษาไทยในพระราชนิพนธ์เรื่องเจ้านายเล็กๆยุวกษัตริย์ซึ่งสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงบันทึกไว้นี้คือฝีพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อทรงพระเยาว์ งานศิลปะเด็กที่ทรงฝึกหัดเพื่อเสริมทักษะความอุตสาหะและจินตนาการตามที่ครูถวายการสอนตามความเหมาะสมแก่วัยนี้ น่าจะสะท้อนพระอุปนิสัยด้านศิลปะในพระองค์มาแต่เมื่อมีพระชนมพรรษาเพียงสี่พรรษา สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน